ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ เหนื่อยกันต่อผีชนเจ้าสัว เรือแอบเสียวเจอพลีมัธประกบคู่ FA รอบ 5 ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจองานหนักต่อไปใน FA ครับเมื่อต้องปะทะเจ้าสัวฟูแล่มคู่ปรับจากพรีเมียร์ลีกขณะที่แมนเชสเตอร์ซิตี้จะพบจอมล้มยักษ์พลีมัธอากายจากการประกบคู่ FA ครับรอบ 5 16 ทีมสุดท้าย การประกบคู่รอบ 5 มีคู่ที่น่าสนใจหลายคู่รวมถึงการเดินทางของแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ในปีนี้อย่างพลีมัธทีมบ๊วยจากเดอะแชมเปี้ยนชิพที่จะต้องไปเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้หลังจากพวกเขาสร้างเซอร์ไพรส์เอาชนะลิเวอร์พูลมาได้สดๆร้อนๆนอกจากนี้มีหลายทีมจากพรีเมียร์ลีกต้องมาเจอกันเองที่น่าสนใจคือยูไนเต็ดจะเปิดบ้านพบฟูแล่มและนิวคาสเซิลจะต้อนรับการมาเยือนของไบรตัน ถือเป็นอีกรอบที่ทัพปีศาจแดงต้องเจองานหนักหลังเอาชนะอาร์เซนอลมาได้ในรอบ 3 และเลสเตอร์ซิตี้ในรอบ 4 เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา ส่วนคู่อื่นๆวูฟต้องไปเยือนบอร์นมัธขณะที่แอสตันวิลล่าจะเปิดบ้านดวลกับคาร์ดิฟซิตี้ ทั้งนี้หลายทีมใหญ่พาเหรดตกรอบไปก่อนแล้วไม่ว่าจะเป็นเชลซีลิเวอร์พูลอาร์เซนอลและท็อตแนมฮอสเปอร์ ผลประกบคู่ FA คัพรอบ 5 มีดังนี้เปรสตันปะทะเบิร์นลีย์แอสตันวิลล่าปะทะคาร์ดิฟดอนคาสเตอร์หรือพาเลตปะทะมิลวอลแมนยูไนเต็ดปะทะฟูแลมนิวคาสเซิลปะทะไบรตันบอร์นมัธปะทะวูฟแมนซิตี้ปะทะพลีมัธเอ็กเซเตอร์หรือฟอเรสต์ปะทะอิปสวิชสำหรับรอบ 5 จะแข่งขันสุดสัปดาห์ของวันที่ 1 และ 2 ของเดือนมีนาคม ฟรีดอมซานโชโผล่เม้นรับขวัญเสียแรชแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหัวร้อนเลยเมื่อเจดอนซานโชปีกของเชลซีโผล่เม้นในอินสตาแกรมของมาคัสแรดฟอร์ดกองหน้าสัญญาเช่าของแอสตันวิลล่าเมื่อคืนนี้เซียแรดมีปัญหากับรูเบน อโมริมก่อนย้ายมาอยู่ในวิลล่าพาร์คแบบยืมตัวในช่วงท้ายตลาดและลงเดบิวต์เกมแรกนัดชนะท็อตแนมฮอสเปอร์ 2-1 เมื่อคืนนี้ทางด้านซานโชเองก็เคยมีปัญหากับเอริกเทนฮากอดีตนายใหญ่ยูไนเต็ดเหมือนกันก่อนสุดท้ายย้ายไปสิงห์บลูเวลานี้แรดฟอร์ดลงรูปรัวๆหลังจบเกมพร้อมแคปชั่นว่าขอบคุณสำหรับการต้อนรับอันอบอุ่นฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมของทีมนั่นทำให้ซานโชเข้ามาเม้นทันทีว่าอิสรภาพพร้อมอีโมจิพนมมือและยกมือขึ้นคอมเมนต์ของซานโชกลายเป็นไวรัลมีแฟนๆเข้ามาเม้นต่อยาวกว่า 3,000 ข้อความและมีการกดหัวใจเกือบ 10,000 ครั้งเช่นกัน แฟนผีเดือดซานโชโพสต์ยินดีแรชแฟนบอลแมนยูไนเต็ดบางส่วนแสดงความเดือดดาลต่อเจดอนซานโชหลังอดีตปีกจอมเลื้อยโพสต์ข้อความถึงมาคัสแรดฟอร์ดที่ประเดิมสนามกับแอสตันวิลล่าเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา กองหน้าวัย 27 ปีกลับมาลงสนามอีกครั้งนับตั้งแต่กลางเดือนธันวาคม โดยถูกเปลี่ยนตัวลงสนามในเกม FA คัพรอบ 4 ซึ่งแอสตันวิลล่าเฉือนสเปอร์ 2-1 ซานโชแสดงความยินดีต่อเพื่อนเก่าสำหรับการเริ่มต้นชีวิตใหม่นอกรั้วโอลด์แทรฟฟอร์ด โดยโพสต์ข้อความในโซเชียลมีเดียเพื่อแสดงความหนุนหลังแรดฟอร์ด ด้วยข้อความว่าอิสรภาพ พร้อมอีโมจิไหว้และทำมือรูปหัวใจ โพสต์ดังกล่าวทำให้แฟนบอลแมนยูไนเต็ดส่วนหนึ่งไม่พอใจ แฟนบอลรายหนึ่งโพสต์ว่าไม่สามารถทำงานหนักให้ยูไนเต็ดแต่คุณสามารถทำอย่างนั้นให้วิลล่า โปรดไสหัวจากพวกเราซะเถอะ อีกรายหนึ่งโพสต์ว่าทัศนคติแย่ๆเท่ากับอิสรภาพ รายที่ 3 โพสต์ว่าพวกเอ็งเป็นคนที่ห่วยจริงๆ รายต่อมาโพสต์ว่าพวกเอ็งควรตั้งสโมสรพี่น้องจอมขี้เกียจ อีกรายโพสต์ว่าอิสรภาพจากการทำงานหนักซานโชเหมือนกับเอ็งนั่นแหละ ทั้งนี้ทั้งแรดฟอร์ดและซานโชต่างเก็บกระเป๋าออกจากถิ่นโอลด์แทรฟฟอร์ดแบบที่แฟนบอลไม่ปลื้มทั้งคู่ แม้ยังเหลือสัญญากับสโมสรแต่ก็ดูเหมือนอนาคตดับสิ้นไปแล้วซานโชทะเลาะกับเอริกเทนฮากกุนซือคนก่อนและถูกโค้ชชาวดัตช์แบนยาว จากกรณีที่ไม่กล่าวคำขอโทษ หลังกล่าวหาเทนฮากว่าเป็นคนโกหก จากกรณีตัดชื่อตนเองออกจากทีมในเกมกับอาร์เซนอลเมื่อปี 2023 อดีตเด็กปั้นแมนซิตี้ไม่อยู่ในแผนทำทีมของปีศาจแดงและโดนปล่อยตัวให้บรูเซียดอร์ทมุนด์ยืมตัวในฤดูกาลที่แล้ว ตามด้วยเชลซีในฤดูกาลนี้ ฟอสเตอร์ชี้โพสต์ซานโชสะท้อนห้องแต่งตัวผีเป็นพิษ เบนฟอสเตอร์อดีตผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมองว่าโพสต์ของเจดอนซานโชที่ส่งข้อความถึงมาคัสแรดฟอร์ดเป็นสิ่งที่สะท้อนถึงบรรยากาศที่เป็นพิษในห้องแต่งตัวของสโมสร ฟอสเตอร์พูดถึงเรื่องนี้ในพอดแคสต์ของตัวเองว่าโพสต์ของซานโชสะท้อนให้เห็นถึงปัญหาภายในของยูไนเต็ดเขากำลังทำอะไรอยู่นี่มันไม่สมควรเลยเพราะเขายังมีสัญญากับแมนยูไนเต็ดเช่นเดียวกับแรดฟอร์ดฟอสเตอร์กล่าวในรายการเบนฟอสเตอร์ The Cycling GK มันแสดงให้เห็นถึงบรรยากาศที่เป็นพิษในสโมสรเหมือนทุกคนดีใจที่มีใครสักคนออกไปจากที่นี่ สงสัยไม่อยากกลับ 5 ครั้งที่เจดอนซานโชตั้งเป้าแซะแมนยูดูเหมือนเจดอนซานโชยังแค้นเคืองแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและมักจะใช้สื่อโซเชียลในการตอบโต้ผีแดงโดยถ้อยคำจิกกัดให้เจ็บช้ำระกำใจหลายครั้ง ปีกชาวอังกฤษวัย 24 ปีกลับมาเรียกฟอร์มเก่งคืนได้อย่างต่อเนื่องนับตั้งแต่ลาแมนยูไนเต็ดมาเล่นกับเชลซีด้วยสัญญายืมตัวจนกระทั่งจบฤดูกาลนี้โดยผลงานของนักเตะถือว่าสอบผ่านกับทัพสิงโตน้ำเงินครามและอาจมีแววที่จะได้ย้ายมาเล่นแบบถาวรในช่วงซัมเมอร์นี้แน่นอนว่าการที่ซานโชทำผลงานได้ดีถือเป็นโอกาสทองที่เขาจะได้ตอบโต้ต้นสังกัดแม่ผ่านสื่อสังคมออนไลน์โดยในช่วงที่ผ่านมามีถึง 5 ครั้งที่เขาจัดการแซะแมนยูทั้งผ่านสถานการณ์ของตนเองและเพื่อนร่วมทีมอย่างมาคัสแรดฟอร์ดซึ่งย้ายไปเล่นยืมตัวกับแอสตันวิลล่าในช่วงตลาดฤดูหนาวนี้ 1. มาคัส แรดฟอร์ดโดน drop ย้อนกลับไปตอนที่แรดฟอร์ดโดนจับนั่งดองเค็มจากรูเบน อโมริมผู้จัดการทีมชาวโปรตุเกสเมื่อเดือนธันวาคม ซานโชตัดสินใจที่จะต่อสู้เพื่อเพื่อนร่วมทีมชาติอังกฤษมากกว่าที่จะอยู่นิ่งๆด้วยท่าทีที่สงบตอนนั้นเอียนไรท์ตำนานกองหน้าอาร์เซนอลออกโรงจวกแมนยูที่กระทำการหักดิบแรดฟอร์ดแบบไม่ใยดีและมองว่าสิ่งนั้นเป็นเรื่องที่เลวร้ายมากผมเริ่มต้นที่อาร์เซนอลตอนอายุ 28 ปีแต่คุณคาดหวังให้ผมตัดสินคนที่มีความสามารถเหมือนมาคัสที่อายุ 27 ปีได้ยังไง หลายคนต้องการให้คนหนุ่มสาวเหล่านี้ได้รับความล้มเหลวเพื่อที่จะได้บอกว่าพวกเขาทำถูกต้องอดีตหัวหอกทีมชาติอังกฤษให้สัมภาษณ์ผ่าน ESPN สื่อชั้นนำหลังจากนั้นซานโชได้โอกาสทองทันทีด้วยการแสดงความเห็นต่อโพสต์ของ ESPN ด้วยการใช้สัญญาณอีโมจิรูปพูดและ 100 เพื่อแสดงถึงการเห็นด้วยกับความเห็นของไรท์ 2. แรดฟอร์ดคำรบ 2 เป็นอีกครั้งที่ซานโชได้ใช้สถานการณ์ของแรดฟอร์ดในการจิกกัดแมนยูไนเต็ดหลังปล่อยแรชชี่ย้ายไปเล่นแบบยืมตัวกับแอสตันวิลล่าและนักเตะได้เดบิวต์กับต้นสังกัดชั่วคราวในเกม FA ครับเมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแรดฟอร์ดถูกส่งลงเล่นเป็นตัวสำรองในช่วงครึ่งหลังและทำผลงานได้น่าพอใจในเกมที่สิงห์ผงาดคว่ำท็อตแนมฮอตสเปอร์ 2-1 ผ่านเข้าไปเล่นในรอบ 16 ทีมสุดท้ายศึกฟุตบอลถ้วยที่เก่าแก่ที่สุดในโลกกองหน้าชาวอังกฤษโพสต์รูปภาพลงอินสตาแกรมส่วนตัวขณะเดินทางไปรายงานตัวที่วิลล่าพาร์คและมีข้อความให้กำลังใจมากมายหนึ่งในคอมเมนต์ที่น่าสนใจมาจากซานโชด้วย อดีตสตาร์โบรุสเซียดอร์ทมุนด์โพสต์ข้อความว่าอิสรภาพพร้อมอีโมจิรูปยกมือไหว้และชูมือชัยโยซึ่งตีความถึงการอวยพรให้เล่นแบบมีอิสระหรืออาจจะหมายถึงเป็นอิสระแล้วที่ได้ย้ายไปพ้นถิ่นเก่าก็เป็นไปได้ 3. ตัวสำรอง นอกเหนือจากเรื่องแขวะแมนยูไนเต็ดผ่านสื่อจากกรณีหนุนหลังแรดฟอร์ดแล้วซานโชยังเคยแสดงความเห็นแบบแสบๆไปถึงต้นสังกัดแม่จากกรณีที่โดนส่งไปเล่นแบบยืมตัวกับดอร์ทมุนด์และเชลซีตลอดช่วง 12 เดือนที่ผ่านมาสำหรับประเด็นนี้ต้องย้อนกลับไปเมื่อช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมาโดย Account TikTok อย่างเป็นทางการของเชลซีได้โพสต์คลิปบรรดานักเตะสิงห์บลูในการตอบคำถามว่าตำแหน่งอะไรที่ง่ายที่สุดในการเล่นฟุตบอลงานนี้บรรดานักเตะเชลซีแสดงความเห็นไปต่างๆนานาอย่างสนุกปากอาทิเช่นโคพาเมอร์ตอบว่าตำแหน่ง CDM หรือกองกลางตัวรับขณะที่คริสโตเฟอร์เอ็นคุนคูตอบว่ากองหลังตัวกลาง อย่างไรก็ตามคำตอบที่ทำเอาคอลูกหนังได้เห็นในคลิปนี้ต้องสะดุ้งก็คือซานโชที่ตอบว่าการนั่งอยู่ที่ซุ้มม้านั่งสำรองงานนี้ถึงกับเรียกเสียงฮาจากเพื่อนร่วมทีมเชลซีและแน่นอนว่าการพูดแบบนั้นก็เป็นการแซะแมนยูที่ทำเขาในยุคเอริกเทนฮาก 4. Move on ในที่สุดการรอคอยก็สิ้นสุดลงแล้วซานโชโพสต์ข้อความผ่านแพลตฟอร์ม IG ส่วนตัว เกี่ยวกับการที่ช่วงเวลาแห่งความสุขของเขาจะหวนกลับมาอีกครั้ง หลังมหากาพย์การย้ายทีมจบสิ้นสักทีในช่วงซัมเมอร์ปี 2021 สำหรับแคปชั่นดังกล่าวมีภาพที่ซานโชยิ้มภายใต้สีเสื้อแมนเต็ดครั้งแรก แน่นอนว่าการโพสต์ครั้งนั้นถูกอกถูกใจแฟนคลับใน IG ของเจ้าตัวอย่างมาก และมีการเข้ามากดถูกใจหลายหมื่นไลค์เลยทีเดียวตอนนี้ซานโชไม่มีการโพสต์ภาพอื่นๆที่อยู่ในสีเสื้อปีศาจแดงอีกแล้ว และแน่นอนว่ามันหมดยุคที่ผู้คนจะมาอัปเดตสถานการณ์ความสัมพันธ์ของพวกเขาผ่าน Facebook โดยทุกวันนี้วิธีการตอบโต้ที่ดีที่สุดก็คือการค่อยๆลบภาพเก่าๆ และภาพในอดีตออกไป ด้วยผลงานในเวลานี้กับสิงโตน้ำเงินครามถือว่าซานโชได้ move on จากช่วงเวลาที่ย่ำแย่ในถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดได้แล้ว แม้ฟอร์มของเขาจะไม่ได้โดดเด่นแต่ก็ไม่เลวร้ายเหมือนสมัยเล่นให้ผีแดงแน่นอน 5. เชลซี หนึ่งในเรื่องแซะแมนยูที่เด็ดสุดๆคงหนีไม่พ้นตอนที่ซานโชย้ายไปเล่นกับเชลซีแบบยืมตัว โดยนักเตะได้อธิบายรายละเอียดและความยุ่งเหยิงมากมายที่เกิดขึ้นกับเรดเดวิลจนนำไปสู่การต้องโบกมือลาต้นสังกัดแม่ การให้สัมภาษณ์กับเอียนไรท์ในตอนนี้ถูกตีความในเชิงที่ว่าเขาไม่เป็นที่ต้องการของแมนยูไนเต็ดและจำเป็นต้องออกไปหาความท้าทายใหม่เพื่อโอกาสที่จะพัฒนาฝีเท้าและได้ลงสนามอย่างสม่ำเสมอตั้งแต่วันแรกเชลซีทำให้ผมรู้สึกถึงการต้อนรับที่อบอุ่น ผมพยายามพิสูจน์ให้หลายๆคนเห็นว่าพวกคุณคิดผิด และผมทำงานหนักทุกวันในช่วงซ้อม เมื่อผมได้รับโอกาส ผมพยายามแสดงในสิ่งที่ผมสามารถทำได้ ผมพยายามมองแบบเกมต่อเกมและหวังว่าผมจะสามารถรักษาฟอร์มแบบนี้ได้ต่อไปเรื่อยๆ ผมอยากกล่าวขอบคุณทุกคนในทีมเชลซีและสตาฟสำหรับความเชื่อมั่นในตัวผม และให้โอกาสผมได้ลงเล่นซานโชระบุการให้สัมภาษณ์ในตอนนั้นเป็นการบ่งบอกว่าแมนเต็ดในยุคเอริกเทนฮากไม่เคยเชื่อมั่นในตัวเขาและไม่ยอมให้โอกาสลงสนามจนสุดท้ายต้องดิ้นรนย้ายออกมาหาความท้าทายใหม่ หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ